มาเอ้ยฉันต้องวิ่งผ่านพายุอีกแล้วเนี่ย โอ้โหช้า ช้าเป็นเต่าเลยจ้า จะแง่ละพายุเข้านี่ เดี๋ยวเพิ่ม speed เลยแล้วกันเนาะ โอ้ยไหลไหล เฮ้ย ด็อกเตอร์บักกี้มาให้เราแล้ว แจ๋ว เดี๋ยว เย้ การได้รับบักกี้เหรอ คนที่8 summer ขอบคุณด็อกเตอร์ ใช้ยังไงอ่ะ บักกี้ปั๊บแป๊บป๊บแป๊บ เป็น Harvest Moon ภาคเก่าๆมันเป็นม้าสินะ อุ้ย ขับได้เลยแจ๋ว ฉันไม่กลัวแกพายุไฟละแหงนั้นมีรถขี่แล้ว ขี่ผ่านพายุไปเลย ดูดันไม่เกรงใจใครเลยบักกี้ โอ้โหซิกแซกแงสไลด์สไลด์โอ้ สนุกเขาละ เดี๋ยวลองมาประตูนี้ดูนะ เพราะว่าเราปลดล็อกฟาร์มไปแล้วอ่ะ เฮ้ยบักกี้ลงน้ำได้ ได้ป่ะ ไม่ได้